นี่คือ อีกอาชีพหนึ่งครับ ไก่ย่างครับ สำหรับคนกำลังมองหาอาชีพ นะครับผม อีกอาชีพหนึ่งที่ สิมา แนะนำครับ สร้างรายได้ครับ ปิ้งไก่ ครับเอา อันนี้ปิดไว้เพราะให้มันอบข้างในครับ เพื่อมันจะสุกข้างในหมดเลยครับ ไว้ อีกอาชีพหนึ่งที่มาแนะนำ กับคนที่มองหา อยากสร้างรายได้ กับครอบครัว เลี้ยงครอบครัวได้ครับ สามารถ สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ครับ ครับให้สำหรับคนที่อยาก มีทุนหน่อยครับอยากสร้างอยากมีอาชีพ ก็นี่ครับ ไก่ย่างครับ ไก่ย่าง ไม้ละ5ไม้ละ10ครับ ไก่ย่างบ้านๆครับ เฮ็ดแบบสไตล์บ้านๆครับ ไม้ละ5ไม้ละ10ครับ อีกอาชีพหนึ่งพามา ทำ แนะนำครับ ครับผม สำหรับ คน อยากมองหาอาชีพครับ สร้างรายได้ให้ครอบครัวเลี้ยงครอบครัวได้ครับ ครับ อีกอาชีพหนึ่ง มาแนะนำ กับคนที่มองหาอยู่จักสิเฮ็ดหยัง นี่ครับ อาชีพนี้ครับ สร้างรายได้ให้ครอบครัว อยู่ได้ครับ นี่ครับ นี่แหละครับแบบบ้านๆกำลังย่างใหม่ๆครับ ครับ ค่อยเที่ยวเบิ่ง ไฟมันจะแห้งอย่างน้อยครับ ครับ งามๆเลยครับ ไม้ละ10ครับจัมโบ้บิ๊กเลยครับ ขาย ตอนแรกครับ ก็ช่วงแรกครับ4 โมงถึง 5 โมงครับ5 โมงถึง 2 ทุ่มครับ ครับ สร้างรายได้ให้ครอบครัวครับ สำหรับคนที่บ่มีงานเฮ็ด หรือว่าอยากมองหา อยากเฮ็ดอาชีพใดแหน่ คิดบ่ทันออกนี่ครับ ขอแนะนำอาชีพนี้ครับ สร้างรายได้ให้ครอบครัวได้ครับ นี่ครับ งามเลยครับ ไม้ละ 10 บาทครับผม ครับ ครับ ครับผม สวยๆ เลยครับ ไก่ย่าง 5 บาท ตูดก็มีครับ ตูดไก่ สวยๆ เลยครับ ไก่ย่าง 10 บาท ไม้ละ 10 บาทเลยครับ สวยๆ ครับ เตรียมของแล้วครับ ได้เวลาแม่ค้าจะไปขายแล้วครับ ครับผม อีกหนึ่งอาชีพ ขอแนะนำคนที่มองหาอาชีพจักสิเฮ็ดหยัง นี่ครับ อีกหนึ่งอาชีพ สร้างรายได้ สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว นี่ครับ ขอแนะนำเลย คนงบน้อยครับ สามารถสร้างอาชีพเป็นของตัวเองครับ ธุรกิจส่วนตัว ย่อมๆ น้อยๆ ครับ เลี้ยงครอบครัวได้ครับเนี่ย ครับผม